Yeah, yeah, yeah.
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่
ชีวิตก็ไม่เคยมีความรักที่สมบูรณ์แบบเนาะจนวันหนึ่งก็มาเจอกับพี่เต้ พี่เต้เขาเป็นคนที่ อยู่ด้วยเรารู้สึก ปลอดภัยแล้วก็ เป็นกันเองก็มีแต่เสียงหัวเราะอะค่ะ
เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอ
จนวันหนึ่งได้มีโอกาสออกเดทกันครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น วันเกิดของผมวันที่ 26 สิงหาคม นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราได้ พูดจากันอย่างจริงจัง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปนั่งกินข้าวด้วยกัน ไปปาร์ตี้สังสรรค์ด้วยกัน จากนั้นก็ศึกษากันมาอีกสักพักใหญ่ก็ประมาณ 2 ปี จนมีวันที่รู้สึกว่า อยากแต่งงานแล้ว อยากสร้างครอบครัวแล้ว ก็เลยคุยกันว่าแต่งงานกันไหมก็ไม่ได้มีพิธีขออะไรกันมากมายเอาแหวนไปให้ที่ร้านไอติมสเวนเซ่นที่แหลมทองจำได้
จะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ความรู้สึกที่อยากจะบอกพี่เต้ก็คืออยากให้พี่เต้เป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปแล้วก็รักบูมให้มากๆนะคะแล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี
คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักที
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอ
ก็ขอบคุณน้องบูมด้วยที่ว่า ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัวอยากมี ชีวิตคู่ขึ้นมาเพราะปกติผ่านมาหลายปีดีดักก็ไม่เคยคิดจะมี ครอบครัวอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดย
บูมก็รักพี่เต้นะคะขอให้พี่เต้เป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปแล้วเราก็จะมาสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบด้วยกัน
ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เดี๋ยวพี่เต้จะเป็นคนที่ นำพาบูมให้ไป สู่ชีวิตที่ ดียิ่งขึ้นและสัญญาว่าจะรักบูมอย่างนี้ตลอดไป
แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ